ลงไหนวะเนี่ย
เขาเลยด่ากันยับเลย
เฮ้ย
App Store เป็นแอปที่
มีคนลงกับกู
เออ
ข้างบนเต็มหมดเลย
เออ
เฮ้ยลงมาแล้ว
ต่อยแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยมีอีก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 
Reloading.
เอา
เฮ้ยมึงปิดประตูน่ากลัว
เดี๋ยว
ต่อยมันดิ เก็บกล่องฟ้าดิ
ข้างบนข้างบนข้างบน
รอแม่งดิ
สลิง
รอแม่งดิ
We're already
ล้มล้ม
มึงไปกดท่าแม่งไอ้เหี้ย
อัดมาเลยเพื่อนอัดมาเลย อัดมาเลยกดท่าใส่แม่งเลย
เหี้ยไอ้สัตว์
ไม่รู้ไม่รู้
ข้างล่างแน่เลย
เฮ้ยคนเฮียตรงนั้น เฮ้ย
ไปดิ
เพื่อนมันเพื่อนเฮ้ยโหใครเฮ้ย
เกต ตัวเฮ้ยนั่นน่ะ ไอพี่โดดดิ
ได้เลยเพื่อน
ไหนวะอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โห ล้มโอ้โห
ไอ้เหี้ยทีแม่งบังกูว่าแล้ว มาแล้วมาแล้วกี้ข้างบนหัว สองคนมึงจะแพ้ไปแหละ
Mira, that was the whole. Can't believe I'm standing still.
แต่ตี้ข้างบนหายไปไม่รู้
หายไปแบบดื้อๆเฮ้ย นี่มึงจะไม่ให้กระสุนกูหน่อยหรือ
เฮ้ยเราติด
มาตีเนาะ
ตามไปกี้เฮ้ย ยังไปได้ไม่ไกล รอแบบนี้เนี่ย พีคุณส้มมากูจะแบ่ง
ขอกระสุนเขียวหน่อยเพื่อนมีกระสุนเขียวไปเพื่อนเพื่อน
มีอยู่กูมีเยอะกูมีเยอะอยู่
พีคุณส้มป่ะ
เดี๋ยวกูมีเยอะอยู่กูมีเยอะอยู่
อยากยิงแชมป์อย่างวะแชมป์ตายอย่างวะ กระสุนเขียว
ชอบระเบิด
กระสุนเขียวเอาไอ้สัตว์ หืม
เฮ้ย
หืมได้ยินเสียงอะไร เป็นเสียงที่น่าคุ้นเคย
นี่อยู่ในนี้เปล่าข้างในหรือเปล่า
Must go faster.
ลอกลาย ลอกลายสุดๆ
Let's go bro let's go bro
We're already inside the ring?
เอ้ยเรากำลังจะวิ่งออกวงเลย
Damn.
เราไปดักมัน ไหม
Could have used a good run.
ซ้ายก็ซ้ายก็มี
เฮ้ย ไปเอาซ้ายก่อนไหม
ไม่กูโดนสแกน
ไป
โอ้โหตัวเฮ้ยแชมป์หรือเปล่า
ที่ไม่ตายสัตว์เลย เราตีเคลียร์มันเนี่ย
ไปละ เฮ้ยมันจะวับ
ลงเพื่อนมา อ๋อ เพื่อนอยู่นี่เนี่ยเลย เนี่ย ไอ้ที่ปูพรมในทางเนี้ย
ไปเลย ไหนวะไปนู่นแล้วเหรอไปเอา airdrop แล้วมั้งนะ โอ้มันไปเอา airdrop แล้ว
อ๋อมันไปฝั่งนู้นแล้ว
เกาะม่วง
มี
ไอ้กอม่วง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 
กรอบม่วง เอามาดิ
เฮ้ยปัญหาคือไม่มีหมวกว่ะเพื่อน
Charging up my shields.
ช่างแม่งมา เดี๋ยว
เดี๋ยวกิเตี้ยเนี่ยสามตี้ไอ้เหี้ย แม่งนะมันได้ snipe นี่เหี้ยอะไรนะเนี่ย คอแตกเป็นขี้อ่ะกูบอกเลย
ทุกคน ข้างหน้าพวกมึงอะเพื่อน
ฮะ
หน้าพวกมึง
แม่งเกิด
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อนู่น
ข้างหน้า
มันลงไปเอา airdrop เนี่ยมันวิ่งไปละ
Someone's out there.
กระโดดดองดองเลยแค่กระโดดดองดองเลยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูอะ วิ่งอ้อมซ้ายไปวิ่งอ้อมซ้ายไป
ไปบ้านหลังนั้น วางเทเบิลลิงได้ปะ
วางได้อยู่
ไปบ้านหลังนั้นนะ
มึงจะลงไปข้างล่างนะมึงไม่ไปบ้านหลังนี้วะ
Real close.
เออไปบ้าน
มึงรอดูวงก่อนปะล่ะ
ก็เนี่ยวงมันอยู่ในบ้านหลังนั้นอะ ทำไมเฮ้ยมีคนสลิงมาทางเรา
ยิงดิ
หรือเปล่าวะ
โอ้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงก่อนยิงก่อนก่อนยิงก่อนก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อยู่ไหนวะ
ล้ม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 
เออสวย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 อีกตัวอยู่ไหน
ยิวก่อน
เพื่อนมันหนีเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีเพื่อนหนีเพื่อนหนี
เฮ้ยมันลงไปล่าง
ไปนึงกูยิงซ้ำอยู่
แตกแตกปะวะ
ยิงซ้ำแล้วยิงซ้ำแล้วยิงซ้ำแล้ว
อีกตัว แตกแตกแตก
เฮ้ย
เฮ้ยใครใคร
มา คนท้ายคนท้ายตีท้ายตีท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยมันขว้างระเบิดได้ใช่ไหมมันอยู่ใกล้
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ใกล้มันขว้างระเบิดได้
กู
ระเบิดเหี้ยนี้ใกล้มาก
เฮ้ย
ตรงนี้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 กูเห็นคนนั่งอยู่สัตว์ยืนนั่นน่ะไปดิ ผมดิ โดนจริงๆเลย จีเนี่ย
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว ใส่ทุกอย่างเกาะเฮ้ย
จี
เฮ้
<laughs>
โอ้ยที่หนึ่งสามรอบ
ยไอ้เหี้ย
เที่ยววันนี้มันเอาอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยตอนนี้แม่ง easy นะโอ้ย เหี้ย
You are the Apex Champions.
สัตว์ วันนี้แม่งเอาอ่ะ
เอาจัด
โห วันพระวันเจ้า
Champion of the Arena
หาค่าคน
damage ทำไมกูกระโปงกันวะปาระเบิดไปเกาะแดงพอดีเลยไอ้เหี้ย
เหมือนกันนะ